ครับเตียงเลยพี่ครับเตียงเลยมีไม้มีมีเนี่ยพี่ครับเตียง ครับ FDz Shop มีโปรโมชั่น rate สิบ Blox Fruits All Star แล้วก็ King Legacy โดยมีบริการกดผล Blox Fruits บริการกด game pass Blox Fruits บริการกด All Star Tower Defense บริการกดผล King Legacy บริการกด game pass King Legacy และมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะไประเบิด Nether นะครับ เพราะว่าอ่าเราจะมาอัปเกรดอุปกรณ์แล้วนะครับ ก็คือชุดก่อนเนี่ยให้มันดีกว่าเดิมนะครับทุกคนมันจะเป็นแร่แร่หนึ่งนะมันชื่อว่าอะไรนะเอฟพูดดิ
แหละ นั่นแหละนั่นแหละ
<laughs> อันนั้นนะอันนั้นเลยนะ
เออนั่นแหละเอออันนั้นแหละ
ซึ่งนะครับผมจะใช้เตียงการระเบิดนะครับ เราต้องไป Nether นะครับ แล้วเราก็แบบว่าต้องระเบิดตรงประมาณชั้นที่สิบห้านะครับอะไรประมาณนี้นะครับ
อะไร
ถึงจะดีนะทุกคนแมวใครวะ F แมว F อะ เฮ้ย
ไม่เอาไม่เอากู
ใครเนี่ยเฮ้ย
ไอ้เว้ย กูจะยิงทำไมแล้วกูจะเกิด รู้ไหมกูเกิดไหน
เกิดไหน
นู่นเลยสัก
หมู่บ้าน เออเรื่องเรื่องเซอร์ไพรส์
แหม
พี่
อย่างหนึ่งคือหมู่บ้านอะ รอกูอีกรอกูอีกสิบนาที
เฮ้ย นี่ไง
พี่วิน
นี่ไงพี่วินไม่มานอนไง
เออพี่วินไม่มานอนไง
พี่ดูแกทิ้งขยะลงไป
เออ ไม่ไม่ไม่มีอีกทางนึงเลยพี่พี่ทุบเตียงตรงนั้นออกแล้วพี่ก็ตะฆาตตัวตายเว้ยพี่จะมาเกิดตรงนี้เว้ย
เออเออใช่
ใช่
เออ
ใช่ใช่
เหรอวะ
เออใช่ใช่พี่ใช่ใช่
ไม่ใช่
วันนี้นะครับ
เตียงไหนวะไอ้เหี้ย
วันนี้มีพี่วินมานะครับเนาะ อี พี นี้จะพาพี่วินไประเบิดเหมืองนะครับในนรกนะครับ
ฆ่าตัวตายยังไงวะ
เอ้ย
เออแต่ก็คือโดดจากที่สูงไงพี่ไม่ก็มีลาวาบ้านแถวนั้นอ่ะตอนนี้นะครับเราก็อ่าอัปเดตมาได้เยอะมากเลยนะครับก็มีไผ่นะครับที่ว่าไปนี่มาแล้วก็เจอทะเลทรายนะครับเจอเยอะมากเลยนะครับตอนที่แบบว่าไอ
พี่วินมาทิ้ง พี่วินเอาขยะมาทิ้ง
<laughs> ตายด้วยไอ้ล่องโกเลมเหรอพี่
เออให้มันฆ่าแม่งเลย
โอ้โคตรโหดแล้วเราก็แบบว่าไปเจอนู่นเจอนี่นะครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ดูนะเพราะว่าไอเราออกไปทัวร์นะครับเพื่อหานู่นหานี่แต่ไม่ได้ถ่ายมา
เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู
อืม
แม่งที่คุยกันไว้ไม่ใช่อย่างงี้ไม่ใช่เหรอวะ
แล้วก็ฟาร์มก็อย่างเงี้ย
แบบเดินมาเจอพี่วินเอ้ยตกปลาลูกพี่อะไรอย่างงี้ไม่ใช่เหรอวะ
อ๋ออย่างนั้นอย่างนั้นเรารู้ไงอันนั้นเรารู้กันพี่แต่อันนี้ก็แบบอันนี้เราไม่รู้ไง
อ่า
เชี่ย
<laughs> ก็ตกมาอยู่
แม่ง ฉีกแผนนะเฮีย
ตัว ตัวแตกแล้วก็มีน้ำพุนะครับโอ้
ไม่ตามสคริปต์เลยวะ
ก็คือบ้านเราก็อัปเดตไปเยอะเลยนะครับเนาะก็
ไม่ตามบท
สี่ พี เราก็มีของเกือบครบแล้วโอเคเหลือแต่ตีมังกรเนาะแต่ตอนไปตีมังกรนี่เราจะให้พี่วินไปตีด้วยนะพี่วินอยากตีปะมังกร มาตีผึ้งไง
ใช่เหรอ
อืมใช่อ่าพี่ไปหาเกาะเกาะเหล็กมาก่อนก็ได้พี่มันจะมีแรงระเบิดอยู่พี่ไป
ไปไปไปพี่เอานี่มาด้วยเว้ย
เอาอะไรมาพี่
นี่พี่ไป นี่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 
เฮ้ยปลาเฮ้ยปลาอะไรอะตรงไหนอะ
เป็นไง
เออเห็นอยู่
ในทะเลเหรอ
หมาน้ำหมาน้ำ
พี่อยู่ตอนเนี้ย เอออยู่ทะเล
อ๋อหมาน้ำเฮ้ย
ไอ้ยมีมีมี
มันเลี้ยงนะมันมันช่วยเราฆ่าคนได้นะเว้ยมันช่วยเราฆ่าแบบพวกศัตรูได้จริงๆ
เฮ้ย อ๋องั้นงั้นผม
ถ้ามึงตีถ้ามึงตีแบบไอ้เช่นกูตีมึงอ่ะเดี๋ยวกูตีมึงอ่ะมันจะออกมาฆ่ามึงเลย
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
เนี่ยมันจะออกมาแล้วมันจะออกมาแล้วเห็นปะ
เฮ้ยเท่ว่ะ
อ่ะ
ใช่ป่าวะ
<laughs> คนละตัวหรือเปล่า
ตัวนี้ป่าวะ
ใช่เหรอ
เออมึงลองตีกูได้มันจะปกป้องกูปะ
เออ
อ่ะเออฆ่ามันดิน้องฆ่ามันเลยให้น้องกัดมันดิ เอ้ยกลับมาดิมึงทำพี่วะน้อง
อ้าว
แบ็คแบ็ค
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ
<laughs>
้
มันจะขึ้นมาบนบกอ่ะ
น
อ่ะเออม
ไม่ใช่วะ
อ๋อัไม่ใช่ตัวนี้อ๋อปะพี่วินพร้อมยังผมไปทำ
นมีขาด้วยเหรอ
เราไปไหนอ่ะ
ทางให้แล้วพี่ผมทำทางให้แล้วในนรกพี่นรกมาเลยพี่มาทุกคนวันนี้เราก็จะมาอัปเกรดเสื้อผ้าของเรานะครับให้มันดีกว่าเดิมเนาะขี้แบบว่ามันอัปเกรดต่อจากเพชรอ่ะเพชรยังดีแล้วนะแต่ว่าอันนี้มันดีกว่าเพชรนะโอเครอทุกคนเข้ามานะครับตอนนี้มา
ได้เลยได้เลย โว้โห
มากันเลยยัง มากันเลยยังเอ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะโอเคโอเคมาแล้วหนึ่งเฮ้ย
ใจหมดเฮ้ยบ้า บ้าบ้า
โอ้ค้างจัด
เอ้ยค้างจัดเอ้ยเข้ามากันแล้วเนี่ยพี่เหลือพี่คนเดียวเนี่ยเฮ้ย
ค้างค้างค้างอยู่ ทุ่มกูระเบิดกูระเบิด
ตู้มอะไรแล้วพี่ผมก็ตู้มก่อนเออมาอ่า
เออ
อ่ามานี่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 นี่นะทุกคนผมก็แบบว่าอ่าได้ขุดทางมาแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ทำระเบิดอะไร
อะไรวะเนี่ย ทำอะไรอ่ะ อ๋อ เตรียมจะระเบิดใช่ป่ะ
ที่จริงอ่ะเราจะใช้ ที เอ็น ที เว้ยแต่เอาไปมามันก็มีเตียงนี่หว่านี่บล็อกเนี้ยพี่นะนี่บล็อกเนี้ยเนี่ยที่เราต้องการเนี่ย้
โอ
โอ
เนี่ย
้
พัดโท ขุดเลยไม่รีโลเฮ้ย
หมดเลยนะ
ใช่ใช่ขุดเลยพี่ขุดเลยนี
เฮ้ย่ มันมันต้องใช้ที่ขุดเพชรป่ะ
อ่าไม่
ใช่มันต้องใช้ที่ขุดเพชร
อ๋อ
มันต้องใช้ที่ขุดเพชร
อ่าหมดแล้วมีแค่สองอันตรงนี้มีแค่สองอันเองโอเคเราได้มาแล้วนะครับ
อยากระเบิดว่ะทีนี้อยากระเบิดว่ะ
เดี๋ยวระเบิดแล้วพี่นี่ไงครับเตียงเลยพี่ครับเตียงเลยมีไม้มีมีเนี่ยพี่ครับเตียง ครับ ครับเยอะๆ กูตายกูตาย
เรียบร้อย
เอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหเกือบตายเกือบตาย ไอเอฟตายนะแต่
เป็นไง
อุ้ยแม่งเอ้ยของที่เก็บสะสมมา
แตกเลย
แม่งเอ้ย
<laughs>
ไม่ไม่
เศร้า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 
เอาคืนเอาคืนเหรอ
<laughs> คืนแม่งเลย
เรียวคืนเหรอ
ไม่ตายไม่ตายเอฟกับพี่ตายสองคน
เออ โอ้
ไม่เว้ย
พี่
ไอเอฟเอาไม้มาเยอะๆเอฟไม้หล่นใส่ไฟมาแล้วเอฟฝากด้วยฝากเอาไม้มาหน่อยใช่ใช่ใช่ไม่ดิพี่มันไหม้พี่มันไหม้เยอะเลยเออไม่
ใช่เหรอ มันไหม้เหรอ ไฟดีทำอะไรอ่ะ
ดับเลี้ยวไงดับเลี้ยวพี่วินเอาเอาเอา แม่งเอ้ย แล้วกล่องไปไหนแล้วโอ้ไม้ก็ไม่มีค้าอีกโอ้ข้อ
พี่
<laughs> เสียแผนหมด
นี่ถูกไม่ได้เอาพี่วินมาเนี่ย
เอ้ ย โดนลูกคมไปแล้ว
แม่งเอ้ยโดนลูกคมเฉยเลยแม่
<laughs>
ง
โอ
เขาเปิดก่อนหรือเป้ล่า
ย อะไรอ่ะเรายังไม่เจอนี่เลยเนี่ยไม่เห็นเจอเลยว่ะ
อ่ะ เป็นการ เป็นการเปิดตัวพี่ชายที่สุดยอดที่สุดในโลก
อ่าพี่เป็นพี่เป็น
ระเบิดมันต้องมีระเบิดมีอะไรอลังการหน่อย
เออใช่ทุกคนเดี๋ยวผมขอไปเอาไม้ก่อนนะครับโอเคทุกคนตอนนี้ผมเอาไม้มาแล้วนะครับแล้วก็อ่าไอเอฟไอเนื้อไอหนังแกะอยู่อะมึงอะ
อืม เออเออแป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอเคโอเคสวัสดีพี่ชาย น่าฆ่าทิ้งจริงๆโอเคพี่เฮ้ยเฮ้ย แม่งเอ้ยอ๋อ อยู่นิ่งๆดิ
<laughs> ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
โอ้โห เอฟเราคิดถูกใช่ไหม
ทำอะไรจะจะขุดเอาเหรอจะจะขุดก่อน้ใช่ไหมแล้วค่อยระเบิดเอาใช่ไหม
แม่งเอ ยเราน่าจะทำคลิปแบบว่าเออตามหาบ้านวิลเลเจอร์หรือบ้านอะไรเงี้ยเนาะให้เข้ามาเนาะไม่ใช่แบบว่ามาในนรกแม่งเอ้ยนรกจริงๆอ่ะ
อืม
<laughs> ทุกคนเดี๋ยวผมขอขุดก่อนนะครับพี่วินหา pickaxe อะไรมาขุดดิ
คุมงาน
อ๋อแบบเป็นสายคุมงานอะไรอย่างงี้เนาะโอเคทุกคนผมก็ขุดระยะนี้นะครับไม่รู้ว่าอ่าใน
หมดเลย
biome นี้มันจะเจอหรืออะไรหรือเปล่าเพราะว่ามันมีไอหินนะเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วก็ผมให้เอฟมัน craft อันนี้เยอะเลยโอเคเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้เก็บไว้ผมจะเอาเตียงไว้เลยนะครับเอออะไรประมาณนี้ไป
พี่เอาพี่เอามาเต็มตัวเลย
ไปพี่วิน
ไปไหนอะ
ไประเบิดไงเออไปสุดทางกันนะพี่สุดทางปุ๊บแล้วพี่ก็กดระเบิดเลยพี่แล้วพี่ก็ถอยกันหลังกลับมานะให้มันแบบว่ารัศมีไม่โดนพี่นะ
ได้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 มันได้ด้วยเหรอวะ
มาดูนะครับ ได้พี่ได้พี่ดูดิลองดูหนึ่ง
เวนมันไม่ได้ มันไม่ได้เลยเบค
ก็มันไม่ได้ไงพี่ผมเลยเอาก่อนนี่มา โอเคนะครับตอนนี้เราก็เสียพลกำลังไปหนึ่งคนนะครับก็เป็นคนที่แบบว่าเอ้ยตายตายเพื่อ <laughs> เอานะผมผมจะกดแล้วนะทุกคนผมจะกดนอนแล้วนะปัง เฮ้ยไม่เป็นไรเลย <laughs> ไม่เป็น
เอ้ยมันไม่เป็นไรเลยเหรอวะใช่เหรอวะ
ไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลย เฮ้ย
มีอย่างนั้นด้วยเหรอวะ
เอ้ยเฮ้ยไม่มีว่ะมันหายากอยู่นะจริงๆไอเอฟเอฟเอฟเก็บเก็บให้หมดเลยเอฟเก็บให้หมดเลยเตียงอ่ะเออเก็บเก็บให้หมดเลยเก็บให้หมดเลยโอเคเดี๋ยวเราก็จะระเบิดแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับทุกคน
ไม่ได้หาง่ายนะ
เออประมาณนี้นะครับนี่แล้วก็จะระเบิดไปงี้เลยไปต่อนะครับไปต่อปังโอ้โหจะตายจะตายจะตายเดี๋ยวผมไปดูผลงานก่อนนะครับว่ามันมีหรือเปล่านะครับทุกคนตอนนี้นะครับมีลาวาหล่นลงมานะครับแต่ว่าเอ่อบล็อกที่เราหานะครับไม่เจอนะครับไอ้บล็อกไอ้ที่เราตามหานะครับมันจะไม่อ่ามันจะไม่แตกนะตอนระเบิดอ่ะเออแต่ว่าในนี้มันคือคือไม่มีมันไม่มีเลยอ่ะทุกคนเฮ้ยอันนี้คือเกลือนะอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าเกลือ
หายาก
โอ้มันหายากเหรอเฮ้ยแสดงว่าเราขุดลงมาเราเจอแล้วอันนี้คือเราโชคดีใช่ไหม
โชคดีโชคดี
อ๋อ ตุ้ม
หายากมากเลยเนี่ยเฮ้ยแบ็คไม่เหี้ย
<laughs> ตุ้มไงตุ้มตุ้ม เอ้ยได้อยู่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 แล้วก็จะระเบิดอย่างเงี้ยครับโอเค
เอ็น โอ้ย
ระเบิดแล้วครับเอ้ยเจอโดนหน่อยเอฟ
ไปดีกว่าไปดีกว่า
เอ้ยเอ้ยโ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 อ้ยจ้า
โดนโดนโดน
ตายเอฟจะตายไอเอฟจะตายไอเอ้ยจะตาย
เฮ้ยอย่าอย่ามาใกล้โอ้โหแล้วติดด้วย
อันนี้คือผมแบบว่าไอ้ทนแรงระเบิดนะครับน่าจะใช่นะน่าจะทนแรงระเบิดอันนี้เฮ้ยแต่ว่าไม่เจอเลยนะมันเจอยากมากเลยนะ
เดี๋ยวกูขุดเอาดีกว่านะ
โอเคพี่ขุดขุดเอา
ฮะ
ขุดเอาได้เอฟ
ขุดมันจะโอ้ระเบิดยังเจอยากเลยอ่ะ
ขุดเจอไงเมื่อกี้
อืมระเบิดมันก็มีโอกาสเจออยู่
เฮ้ย
กลับมากลับมากลับมา เออแบบนี้แบบนี้อ่าแล้วก็ปึ๊บ เออ เฮ้ยไม่เจอไม่เจอไม่เจอเลยเฮ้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 ยอุดไว้อุดไว้เฮ้ยไม่เจอเลยนะครับทุกคนเฮ้ยอันนี้เขาเรียกว่าเกลือ อันนี้ก็เรียกว่าเกลือมากเดี๋ยวผมก็แบบว่าไอ้ขุดไปทางข้างหน้านี่ดีกว่าทุกคนนี่นี่ขุดไปทางข้างหน้านี่แหละแล้วก็คลิปหน้านะครับผมอาจจะไปอ่าเอาวิลเลเจอร์นะครับมาหมู่บ้านเราเราจะทำฟาร์มเหล็กกันนะครับทุกคนอ่าตอนนี้ผมเจอบ้านวิลเลเจอร์แล้วเนาะแต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายทุกคนดูนะครับไปเจอมาโคตรหลายหมู่บ้านเลยเดี๋ยวเราไปดูนะครับแบบว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเลาะดูให้เอออะไรประมาณนี้ตอนนี้เราก็ขุดไปเรื่อยนะครับเหมือนหาเพชรอะแต่ว่าผมว่ามันน่าจะยากกว่าหาเพชรนะตอนนี้นะครับเหมือนบล็อกผมเต็มตัวโอเคแต่ผมจะเริ่มระเบิดแล้วนะครับตั้งแต่ตรงนี้เลยโอเคโอเคปึ๊บ
นี่กูก่อเพชรแล้วนี่
ตุ้ม โอเค แล้วก็
มึงก็มีโอกาสเจอเยอะกว่านะ
ตรงนี้ ตุ้มอืมได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ตรงนี้อีก ตุ้มอืมอู้ถ้าไม่มีอู้อันนี้จะพังหมวกจะพังแล้วผมลองดูนะครับว่ามันมีหรือเปล่าไอ้ไม่เจอเลยอ่ะทุกคนไม่เป็นไรทุกคนเราเหลือเตียงอีกเยอะนะครับตอนนี้ เอฟ อยู่ไหน เอฟ
กำลังขุดไปอีกทางหนึ่ง
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอระเบิดจนกว่าจะเจอนะ หรืออาจจะไม่เจอ
ใช่
เฮ้ยใช่ปะวะ เฮ้ยเจอแล้ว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 
ใช่ปะ เฮ้ยได้อยู่
เจอแล้วทุกคนนี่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 โอ้ยนึกว่าจะไม่เจอซะแล้วนึกว่าจะไม่เจอซะแล้วไม่รู้ไม่รู้กี่ก้อนเดี๋ยวผมลองขุดดูนะครับทุกคน
กี่ก้อนวะ
หนึ่งก้อนแล้วก็ ฮะ
<laughs> ยิงหนึ่งก้อนนะนะ
ฮะไม่มีแล้วไม่เห็นไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย
ถ้าพี่วางข้างหลังมึงมันจะเป็นอะไรปะ
<laughs> มันก็ตูมดิพี่ โอเคเอ้ยอย่ามา
<laughs>
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะให้พี่วินนะครับระเบิดนะครับระเบิดตู้มนะครับเอฟมา
มันแน่นอนบอกเลยตุ้ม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 ้ตุ้ม
เฮ ยตุ้ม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 โอเคพี่วินมาพี่วินเตรียมนะพี่แต่ว่าแต่ว่าพี่ต้องระยะห่างเลยนะพี่ไม่ใช่แบบว่าอ่าแบบอยู่ใกล้ๆเตียงแล้วก็ตุ้มอันนี้มันก็ไม่ได้นะ
ไหนมึงอยู่ไหนอะ ทิ้งระยะนะได้อยู่ทำเป็นอยู่
เออเตียงระยะพี่อ๋อนี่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 
กี่บล็อกวะทิ้งระยะกี่บล็อกวะ
ก็ออกมาจนกว่ามันกดไม่ได้เพราะมันกดไม่ได้พี่ก็ขยับไปจนมันกดได้แค่นั้นแหละพี่ก็จับปะเออประมาณนั้น
เออได้ได้
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนี้ อ่านี่นี่นี่พี่พี่พี่เอาเตียงตรงนี้ไปพี่ไป
<laughs> เย็ดเอาว่ะ
เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยเฮ้ย มันทำไมเข้าตัวผมว่าตัวพี่เต็มเหรอตัวพี่ของเต็มวะ
ไม่ ไม่เต็มไม่เต็ม มึงต้องทิ้งระยะห่างกับพี่หน่อยทิ้งระยะห่างหน่อยเออ
อ๋อ ห่างโอเคอ่ะนู่นนู่นรูนี่รูนี่รูที่พี่นู่นน่ะนู่นน่ะเออไป
ไหนอะฝั่งไหนดี เนี่ย เข้าไปลึกเลยนะลึกเลยนะ
อ่าลึกเลยลึกเลยพี่จนกว่าแบบว่าตรงที่ผมระเบิดล่าสุดอ่ะเออเราจะมาดูผลงานพี่วินนะครับ อย่า โอ้โหมีชุดละห้าว
เฮ้ยเอาว่ะอุ้ย
เออนั่นแหละ
มันก็ระเบิดได้เยอะอยู่นะ
เออแล้วก็ระเบิดข้างหลังพี่กลับมากลับมาแล้วก็วางวางแล้วก็ทิ้งระยะห่างเออจนมันกดไม่ได้
เนี่ยนะ กดไม่ได้อ่ะประมาณนี้เออ
อ่ากดไม่ได้ อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละพี่ทำทำเรื่อยๆทำเรื่อยๆพี่ทำเรื่อยๆทำเรื่อยๆอ่า
เฮ้ยได้ว่ะ เดี๋ยวเช็คก่อน
เดี๋ยวเพิ่งเช็คพี่เดี๋ยวเราค่อยเช็คทีหลังพี่แล้วตุ้มตุ้มเรามาเราแบบว่าขยับมือตุ้มตุ้มตุ้มเลยอย่าพังนะชุดอ่ะ ดูแลดีๆด้วย อ่านั่นแหละพี่ถ้าเลือดพี่ลดหรืออาหารอาหารมันจะลดหมดเร็วพี่อ่าแล้วก็มาอีกมาอีกมาอีกนี่นะครับลูกศิษย์ของผมนะครับอืม
ตุ้ม ไม่มีไม่มี นี่ไงเนี่ย ประมาณนี้ป่ะประมาณนี้ป่ะนี่ป่ะ
อ่าอ่า อ่าอ่าลงมา ตุ้ม เออนั่นแหละพี่ เออเออเฮ้ยระวังดูดูดูเลือดดูอะไรด้วยพี่
ไม่กลัวนะไม่ใช่ชุดเรา
เอ้ย <laughs> พี่ช่วยผมแม่กว่าจะได้นะเว้ยโอ้โหต้องตีต้องเลี้ยงสัตว์ต้องอะไรเยอะแยะเลยมาดูนะครับว่าพี่วินแกจะได้หรือเปล่าโอ้ยโอ้ยเสียวเลย
เอาไอ้แบ๊กมึงไม่ถอย
ไม่
ไอ้แบ๊กมึงไม่ถอยเล่า
ไม่ไม่ไม่ทุกทีทุกทีพี่จะวางแล้วพี่ก็ถอยมานี่พี่วางพี่กดเลย
ไอ้แบ๊กตาย
ชุดชุดก่อน
ไปเอาได้อยู่ตอนนั้นอ่ะ
ไม่โอ้โหแล้ว pickaxe อะไรด้วยจิบจิบจิบเนี่ย
ไม่ไม่โดนไม่โดนไฟไม่โดนไฟไม่โดนไม่โดน
ของของผมไม่โดนใช่ไหมของผมไม่โดนใช่ไหมพี่ confirm ให้ผมหน่อยไม่โดนนะโอเคนะ
ไม่โดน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  เออ
ตายคู่
พี่รับประกันพี่รับประกันของมึงไม่หล่นใส่ไฟของมึงไม่หล่นใส่ไฟ
คนที่เล่น Minecraft เป็นแบบว่าปวดหัวก็พวกมึงดิ
<laughs>
เฮ้ยขอ pickaxe ยังอยู่ pickaxe แม่งเลเวลตันด้วย ตันน่ะคือตันน่ะโอ้โหยังอยู่นะยังอยู่นะโอ
ก็มึงไม่ถอ้ยอ่ะมึงมึงมา
โอ้ธนูยังอยู่โอ้ pickaxe ยังอยู่โอ้รอด ชุดยังอยู่ครบ
<laughs> มึงไม่ถอยอ่ะ
รอดไม่ไม่ตอนแรกอะพี่พี่พี่ไม่ใช่อย่างนี้เว้ย
<laughs> ก็คนมันคล่องมันก็ต้องเร็วขึ้นปะล่ะ
โอ้โหเร็วขึ้นก็ไม่บอกไอ้คนอยู่ข้างหลังเนาะ
<laughs>
เฮ้ยมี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 พี่พี่ผลงานพี่ได้ว่ะ
กูนึกว่า เออเห็นปะ
เฮ้ย
พี่บอกแล้วพี่ตึง
เฮ้ย มีว่ะ
ทำเป็นทำเป็น
เฮ้ยทีหลังผมจะไปตามพี่แล้ว
มึงเอาดวงมาผูกกับพี่เลย
<laughs> พี่พี่พี่มายังพี่มายังพี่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 กลับ
มึงไม่มึงไม่ยืนรอไปอุโมงค์ไง
พี่กลับมายังพี่กลับมายัง
กำลังไปกำลังไป
อ่าลองมา
มึงให้พี่ทำอีกเหรอ
ตอนนี้รอพี่วินมานะครับใช่ผมให้พี่ทำต่อ
เออมึงถอยไปอยู่ห่างๆกว่านี้เลยนะรอบหน้า
อ่าอ่าได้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 
พี่เร็วนะรอบนี้พี่เร็วนะ
อ่าพี่เร็วโอเคโอเคเดี๋ยวผมแบบว่าอ่าซ่อมให้แกก่อนนะครับไม่เงยตายคู่เลยดีนะของไม่พังโอ้โหซ่อมอันนี้เวลสองโอ้โหมีเวลหนึ่ง
<laughs> เวลเท่าไหร่วะน่ะ
อ๋อ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว fortune เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่แกเหรอ
เอ้าเพียก fortune ชิบหายแล้ว
ฟอร์จูนหมดบ้าน
ไอ้เหี้ย
fortune หมดแล้วพี่โลกเราไม่มี fortune แล้วคอยเอฟก็พัง
คุ้ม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 
คุ้ม อืมไม่น่าให้พี่บินทำเลยวะ เอาเวลสองกันเวลสองกันเดี๋ยวซ่อมอันนี้กัน
<laughs> นี่มึงมาขุดขุดเนี่ยขุดไอ้นี่นี่มีคอร์สเหรอ
เออพี่อยู่ไหนพี่อยู่นู่นใช่ไหมโอเคโอเค
นี่ดูเนี่ย มึงอยากจะให้พี่ทำอีกเหรอวะมึงไว้ใจพี่เหรอ
ไม่ พี่ว่าผมจะพี่ทำเหรอวะนี่นี่นี่พี่ไปดูผลงานพี่นี่เรายังไม่ได้ดูใช่ไหมนี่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 เห็นนะ
เราเราจะขุดไม่ได้เปล่า
นี่ คุณได้เนี่ย
ไหนอะ
เนี่ยเนี่ยเข้ามาหน้าผมเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้
โอ้นี่เหรอ
เอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย
ลูกมันไงตัวเล็ก
ทุกคน
ฮะ
พี่วิน
อะไร
ขวานสุดเทพของผม
เรียบร้อย
<laughs>
แม่งเอ้ยพังหมดเลยเฮ้ยมีสองอัน
เฮ้ยเฮ้ยเจอเยอะว่ะ
สองอันว่ะเฮ้ยเฮ้ยสองอันว่ะ
เฮ้ยอีกเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเจออีกแล้วเฮ้ย
เฮ้ยไม่คุ้ม ไม่มีอะไรคุ้มเลยอ่ะโอ้ขวานคือเทพของข้า ขวาน เฮ้ย
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวดิอย่าไปกลัวดิ
แม่งก็ต้องเริ่มต้นใหม่เลยเฮ้ย
<laughs>
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหาดูนะแถวเนี้ย
กว่าจะได้มาเหี้ยโคตรยุ่งยากเลย
โอ้ยนัว ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกเอ้ยมันก็ไฟมันเลื่อนผ่านไปเนาะมันผ่านไปแล้วเนาะ มันผ่านไปเลยเนาะ
หาพี่บอหาให้ไงมันเครียดมึงเล่นเล่นกับไอ้ไอเอฟมันเครียดเกินไปพี่
เอาหาเออมันเครียดไงเออ เอ้ยเครียดเกินไปผมว่าผมเครียดกว่าเดิมแล้วตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ย
แม่งของหายเป็นว่าเล่นเลยเว้ง
กว่า
เอ้ยอย่าตีดิแม่งไงเอามาล่ะดูธนูอยู่ไหนธนูยิง แม่งเออ้
เอ ย
ลูกธนูหายรอดไป เอ้ย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วแม่งเอ้ยทำขวานพังอีก
อย่า
เออแม่งเอ้ยไม่มีอะไรตีแรงๆเลยว่ะ
ไปแล้วกูเหี้ย มันไล่กูกลับแล้วไอ้เหี้ยกูไปแล้วไอ้เหี้ย
เออไล่กลับแล้วไล่กลับแล้วไล่กลับแล้วไม่ไหวแล้วดื้อเกินดื้อเกินผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนนี้ดื้อเกิน
เอาไปทุกอย่างมันสะดวกสบายกูไม่
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอทำนี้สักพักก่อนนะครับเดี๋ยวให้เขาขึ้นไปข้างบนหรืออะไรกันนะถ้ามันไม่ได้แล้วผมก็จะพอนะครับถ้าหมดเตียงพวกนี้นะผมก็จะพอละ
เอาสักชุดหนึ่งก็พอแล้วชุดหนึ่งอ่ะใส่แค่
โอ้ชุดนึงก็ผีดิพี่ได้แค่ห้าอันแม่งล่อไปกี่นาทีเนี่ย
มันมันใช้มันใช้แท่งแท่งหนึ่งกับชุดกับเกาะอันหนึ่งเลย
อืม
ไม่ได้ใช้เยอะนะเว้ย
เฮ้ยเจอพี่
เฮ้ยเจอแล้วว่ะ
เจอเจอสองอันทุกคนเจอสองอัน
เออ
เลิกตีได้ไหมเอาอาหารไปพี่อาหารไปอาหารไป
กูจะตายแล้วเนี่ย
เอ้ยได้ว่ะได้มีสองอันว่ะเอ้ยใครบอกหายากครับไม่มีในพจนานุกรมครับ วัดโท
เออแป๊บมึงดูข้างบนด้วยนะเผื่อมันมีนะ
โอเคไอ้
ได้ดูข้างบนเปล่าเฮ้ย
สลามโอ้ยตัวใหญ่ใจจุยไม่สู้ไม่สู้เออไม่สู้ไม่สู้
ตัวใหญ่ว่ะ เฮ้ยมันแรงนะแม่มันแรงนะเคยโดนอยู่
ไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้
เชี่ย แม่งเอ้ยกูมาดักหน้าไอ้เหี้ย
เออเออเอาคืนเอาคืนเออ
เหี้ย
เออทำทำไว้หลายครั้งเหรอเราอะเฮ้ย
กูดักรอหน้าประตูเลยถ้ามึงออกมาปุ๊บโดนเลยอะแค่นั้นแหละ
เจอระว่าง <laughs> โอเคทุกคนแล้วน่าจะพอแล้วนะครับเราได้มาเยอะมากเลยนะครับก็พอละตอนนี้ผมก็ลุ้นว่าผมจะกลับบ้านได้หรือเปล่านะครับเพราะมันมีมารผจญอยู่ข้างบน
กูทำเตียงแล้ว
<laughs>
มึงเตรียมเลยแค่นั้นมึงเตรียมตัวโดนแค่นั้นแหละ
เตรียมอะไรเฮ้ยพอแล้วไอ้แล้วต้องเอาไปปิ้งเหรอพี่แล้วก็ไปทำอะไรอีกอะรวมกับทองเหรอตอนนี้ผมยังไม่รู้นะครับว่ามันทำยังไงบ้างนะครับทุกคนผมยังไม่รู้เลยผมยังไม่มีความรู้เลยโอเคทุกคน
มึงอย่าข้าม เอาไปเผาเว้ยแล้วก็ได้มาแล้วก็ได้ชิ้นมา
อืม อ๋อแล้วก็ได้ซินมา
แล้วก็เอาเอามาใส่ใน นั่นแหละในแก้วแล้วก็ใส่น้ำแข็ง
อ๋อใส่แข็งแล้วก็ดื่มกินเลยใช่ไหมแล้วก็กินเลย <laughs> ก่อนอื่นเราต้องเราต้องอันนี้ใช่ไหมเราต้องเผาใช่ไหม
ใช่ใช่น่าจะเผากันแหละ
อืมหนึ่งอันนี่ใช้ได้เยอะปะหรือว่าใช้ได้หนึ่งอันหนึ่งชุด
หนึ่งอันใช้ในหนึ่งได้ได้หนึ่งไอหนึ่งเกาะอย่างเช่นเกาะ
อ๋อ
หนึ่งแท่งกับหนึ่งเกาะ
โอเคโอเค
หนึ่งแท่งกับหนึ่งรองเท้าอะไรเงี้ยประมาณนั้นอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคอ่าตอนนี้เรามีประมาณหกอันนะครับหกอัน F เอาไว้ไหนเอาไว้กล่องไหน F
เอ่อกล่องแรกเนี่ย
กล่องแรกใช่ไหมข้างบนใช่ไหม
อ่า
โอเคกล่องแรกนี่ไงตอนนี้เรามาได้มาเจ็ดอันนะครับเจ็ดอันเราต้องปิ้งนะครับพี่วินบอกว่าให้ปิ้งอ่าผมก็เชื่อพี่วินนะครับเอ้ยไม่ใช่ปิ้งนะเธอแหลกปิ้งอันนี้ <laughs> นี่เราก็จะปิ้งอย่างนี้เลยนะครับพี่วินอยู่ไหน ไปพี่วินไปตุ้ม
นี่ไง ไอ้เหี้ยร้อนนะเริ่มร้อนนะไอ้เหี้ย
นี่เราที่ได้นี่นี่ Nether นี้
ใช่มันจะเออเฮ้ยว่ะได้อันนี้มาก่อนแป๊บมันจะได้เศษ
อืม
netherite มาก่อน
อ๋อเอาไปครับ
จากนั้นมันจะเอาไป craft อีกทีหนึ่ง
อ๋อครับอีกทีนึงนี่พี่พี่พี่หาสูตร
ใช่เป็นแท่ง
craft ให้หน่อยพี่มัน craft ยังไงอะลืมละ มันต้องใส่กับท้อ
เปิดหนังสือดิเปิดหนังสือนะ
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงทุกคนแป๊บนึงนะ
เปิดหนังสือเลยมันมันมีอยู่มันมีอยู่
โอเคทุกคนเราจะเอานี่มานะครับเอานี่มาปุ๊บใช่ไหมแล้วเราก็ต้อง craft นะครับอ่าพี่วินบอกว่าให้กดไปที่ไอ้สมุดนะแล้วก็หาเอานะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมหาก่อนนะโอเคทุกคนนี่นะครับการ craft ก็จะได้อู้มันได้แค่อันเดียวเองนะ
ใช่ใช่สามอันมันได้ต่อมันได้อันเดียว
เฮ้ย โอ้โห เราต้องไปหามาอีกเยอะเลยดิไงโอ้โหได้มาแล้วนะครับ
แต่ลองทำลองทำดูสักอันหนึ่งก็ได้นะ
เออใช่ใช่ใช่ลองทำนะครับ
ใส่ใส่กับเกาะใส่อะไรอย่างเงี้ยก่อนนะ
นี่ไงนี่ไงใส่กับอันนี้เลยนี่นี่ นี่เอ้า
ใช้เวลปะ
ใส่ใส่กับอุปกรณ์ไม่ได้เหรออุปกรณ์น่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ใช่ปะ
เฮ้ยใช่มันต้องได้ดิพี่มันได้แต่ว่า
ดาบใส่ใส่กับดาบได้ปะ
อืมมันต้องแบบว่าอ่าไอ้พวกนี้มันต้องไม่
ดาบเพชร
enchant หรือว่าอ่าต้อง
อืม
ต้องแบบว่า
ลองแบบของไม่ enchant ดูไหม
เออลองลองขอแบบไม่ enchant ดูดิหนึ่งสองสามนี่นะครับแม่งเลย <laughs> เป็นไงล่ะตอนนี้นะครับเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นของใหม่สำหรับผมเลยนะครับทุกคนหรือว่าของมันต้องแบบไม่พังวะพี่มันถึงจะ craft ได้อย่างนี้หรือเปล่าเนาะ
ลองแบบของอันนี้ก่อนก็ได้
เออดูนะครับ เฮ้ยไม่ได้ เฮ้ย มันมาทำอะไรอ่ะมันต้องไปเผาอีกรอบบ่ <laughs> ใช่ปะ
ไม่รู้อะ
เฮ้ยไม่ใช่เผาอีกรอบโอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอไปหาวิธีก่อนนะครับแป๊บนึงอ๋อทุกคนตอนนี้นะครับผมรู้แล้วนะครับว่ามันต้องทำยังไงนะครับเราต้องมีโต๊ะอัปเกรดนะที่ไม่ใช่ทั่ง <laughs> ไอเราก็แบบไอเอาใจให้ทั่งไปหมดเลยอะไรเงี้ย <laughs> แล้วเราก็ต้องอ่าไม่รู้นะครับว่าอันนี้มันใช่หรือเปล่านะครับที่ผมจะทำอยู่ที่อัปเกรดนะนี่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับใช่หรือเปล่าไม่รู้นะนี่ไงใช่ด้วยพี่นี่นี่ไง
ได้ปะ
ได้แล้วเนี่ยเอาวะพี่เนี่ย
ใช้เวลปะ
นี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ทุกคน <laughs> เราดีกันสักวันไม่ได้เหรอวะพี่
<laughs> กูวิ่งแล้วกูไม่ทำอะไรหรอก
ปุ้ม <laughs> แม่น แม่นด้วย
เฮ้ย
<laughs> แม่นครับแม่น
เวนเอ้ย
พี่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 ดูดิพี่ดูดิสวยปะเหมือนเหมือนของ <laughs> เหมือนเหมือนของหินเลยว่ะ <laughs> เหมือนเหมือนของหินเลยว่ะ
เออ ไม่แต่มันมีความพิเศษนะ
อ๋อความพิเศษขึ้นเนาะไม่รู้ว่ามันดีกว่าเดิมอะไรมากมายหรือเปล่านะครับทุกคนเฮ้ยแต่ตอนนี้ผมจะได้ขวานผมคืนมากเลยอ่ะเพราะ เพราะว่าขวานของผมแม่งพังไปแล้วอ่ะไอ้โดนไฟละวานั่นไปแล้วอ่ะ <laughs> ผมโคตรเศร้าเลยตอนนี้โอเคเดี๋ยวชุดอันนี้นะครับผมปลดประจำการก่อนนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับชุดนี้อ่าเพราะว่าใช้ไปหานั้นเฉยๆนะอ่าวันนี้ก็ถือว่า mission ก็คือ complete นะครับ อะไรพี่ทำอะไร
เอ้ย
<laughs> ทำอะไรทำอะไร ทำอะไรกัน
เปอร์
คิดว่า
<laughs> เอฟเอฟ
สะพาน
เดี๋ยวชื่อพี่น้อง
เอ้ย
เฮ้ยพังอ่ะ
<laughs>
แม่งเอ้ยอะไรของพี่เนี่ย แม่งไม่วีแรกก็แบบ <laughs> สุดยอด
เอ้ยเอ้ยไม่เป็นไรสะพานไม่พังไม่เป็นไร
สุดยอดปลาของพี่จะเก็บไว้ไหม โอเคทุกคน
พี่เขาเป็นนั่งตกปลาดีๆเหรอ
อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าอ่าบ้านวิลเลจเจอร์อยู่ตรงไหนนะครับเพราะว่าอีพี
เอางี้ไหมกูว่า
หน้าอี พี หน้าผมจะทำฟาร์มเหล็กนะครับผมจะพาวิลเลจเจอร์มาเนาะในฟาใน อี พี หน้าเดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวขอเตรียมตัวก่อนเด้อโอเคนะครับทุกคนเราก็จะไปบ้านวิลเลจเจอร์กันเลยนะครับเพราะว่าเราได้ไปทัวร์มาแล้วหรือว่าอะไรไปแล้วนะครับซึ่งมันก็อยู่ใกล้ทะเลไปตรงนั้นอะ
ใกล้ทะเลติดทะเลเลย
เออ
อ๋ออยู่ติดทะเลอืม
ถ้าเป็นของพี่นะ หรือว่าอีกอันนึงมันอยู่ไหนอะ
แต่ละ อีกอันหนึงอยู่ทะเลทรายพี่
อืม โอเค
เลยไปอีกอะหรือว่าขวา
ไม่ไม่ก่อนก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้นใกล้กว่าของพี่
แล้วเราก็จะวิ่งไปอย่างนี้นะครับทุกคนเนาะวิ่งไปใช่ไหมวิ่งไปแบบเรื่อยๆเนาะ F เนาะพี่เป็นมาพี่เป็นนะ นี่นะครับทุกคนก็เป็นหมู่บ้านตรงนี้เลยโอ้ย creeper เยอะเกินนี่ปรับ hard นะพี่พี่วินอันนี้คือแบบคือแบบไอเขาเรียกว่าไอ โหดที่สุดอะอะไรเงี้ยแต่ไม่เท่า hardcore นะอันนั้นตายได้ตายเลย <laughs> อันนั้นเราน่าน่าจะแบบไม่เล่นจบนะโอ้ย creeper แก creeper แกโอ้ยโอเคนะทุกคนก็เป็นบ้านวิลเลจเจอร์ตรงนี้เลยนะครับก็อ่า เอ็ก วาย แซด นะครับก็คือนี่เลย เอ็ก แซด นะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะจดเป็นพิกัดนะครับแล้วก็อ่าเอาไปหารแปดแล้วก็จะหาที่ที่แบบว่าในนรกนะครับแล้วก็มาที่นี่นะครับแล้วผมก็จะย้ายวิลเลจเจอร์ที่นี่ไปที่นู่นนะครับเดี๋ยวผมขอไปทำนอกรอบเนาะไอ้ที่คำนวณนี้แล้วก็ต่อบล็อกต่ออะไรมาเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรหรอกจริงๆแล้ว <laughs> ผมก็จะต่อ Nether มาที่นี่เลยนะครับทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ได้เด้อแต่มีอะไรให้เราทำในนี้อีกก็บอกมาด้วยเลยนะครับทุกคนอยากให้แกล้งอะไรพี่วินก็บอกด้วย
เออ
<laughs> ทำไมต้องเป็นพี่ใช่ไหม
อยากให้แกล้งอะไรแบ็คบอกด้วยนะครับ
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับแล้วทุกคนนะครับจุ๊บจุ๊บ